สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆเพจ U12 Sports นะครับ สวัสดีแฟนๆเพจเซียนสนนะครับ วันนี้ฮะวัน ศุกร์แล้วนะครับ 25 มิถุนายนนะครับ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวปลายเดือนละ แล้วก็ วันนี้หลายท่านอาจจะไปทานข้าวนอกบ้านนะฮะ แต่ก่อนจะไปทานหรือยังไงก็คุยกับผมก่อนนะครับ มาคุยเรื่องฟุตบอลนะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ข้อความว่าคุยกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้นี่อาจจะต้องพักเรื่องยูโรสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าก็ วันนี้เนี่ยไม่มีโปรแกรมฟุตบอลยูโรนะครับ จะมีกันพรุ่งนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ข่าวเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะการย้ายทีมคือฮาสุดก็แจ็คกี้ลิชนะครับ กองกลางทีมชาติอังกฤษของวิลล่า ล่าสุดสื่อวงในนี่เขาบอกว่าอาจจะยังไม่ได้เซ็นสัญญา แต่ว่ามีโอกาสไปแมนซิตี้สูงนะครับ100 ล้านปอนด์โคตรแพงนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันว่าข่าวนี้จริงหรือเท็จ แต่ผมดูแล้วน่าจะมีมูลความจริงนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้มีข่าวเพียบทั้งเรื่องของ แจ็คกี้ลิช เรื่องของ โรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดมีโอกาสเป็นเต็งหนึ่งการเป็นดาวซันโวยูโร แต่ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะ เพราะว่า รอบหน้าโปรตุเกสเจอกับเบลเยียมนะครับ เผลอๆถ้าโรนัลโดตกรอบตั้งแต่เกมหน้าแพ้เบลเยียมนี่ก็อาจจะโดนดาวยิงคนอื่นแซงได้นะครับ ส่วนนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ ฝรั่งเศสนะครับ ทีมเต็งหนึ่งก็ล่าสุดแบ็กซ้ายทั้งลูก้าดีนแล้วก็ ลูก้าแอกนองเดสเจ็บทั้งคู่นะครับ ก็ซวยหน่อยนะฮะ ต้องมาดูว่าเดชองจะปรับยังไง แต่ว่าอัตราต่อรองหรือออดต่างประเทศเนี่ยเขายังให้ฝรั่งเศสเต็งหนึ่งนะครับ แล้วก็เต็งสองเป็นอิตาลี เต็งสามเป็นอังกฤษนะครับ อังกฤษนี่ฟอร์มสุนัขไม่รับประทาน แต่ว่า ได้เล่นถ้าเกิดไปถึงชิงเนี่ย มีโอกาสได้เล่นในบ้านที่เวมบลีย์นะครับ แล้วก็อยู่ในสายล่าง ซึ่งเรียกได้ว่ามีคู่แข่งที่อ่อนกว่านะฮะ ส่วน โปรแกรมฟุตบอลวันนี้นะครับ โอ้วันนี้บอลบางๆมากนะครับ อาจจะไม่ได้เน้นวิเคราะห์มาก แต่ก็ยังมีโปรแกรม AFC Champions League นะครับ คืนนี้เนี่ย เชียงรายจะลงสนามนะครับ 5 ทุ่มนะฮะ ก็ติดตามเชียร์ติดตามดูกันได้ ราชบุรีก็เล่นนะครับ เดี๋ยววิเคราะห์กันนะครับ คืนนี้เนี่ยมีสโมสรไทยนะ ราชบุรีเจอยะโฮดารูทักซิมของมาเลนะครับ 3 ทุ่ม แล้วก็ เชียงรายเล่นกับชุนบุกฮุนไดโอ้โหทีมแชมป์เคลีก ตอน 5 ทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวไปเชียร์เดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวที่จะมาคุยกันวันนี้นะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ คุณบุชชี่บอกว่าสวัสดีครับเซียนสนสวัสดีคุณบุชชี่นะครับ คุณแอมบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแอมด้วยนะครับ คุณพัชระนาคศรีสวัสดีนะครับแฟนประจำบอกว่า ได้พักผ่อนนอนเต็มอิ่มสักทีตอนนี้ก็เมื่อวานไม่มียูโรนะ ก็อาจจะได้นอนกันเต็มอิ่มแต่เมื่อวานมีโคปาอเมริกา2คู่นะครับ ก็2ไกวผมสุดยอดเลยเมื่อวานให้ไปนะอุรุกวัยกับปารากวัย อุรุกวัยชนะโบลิเวีย 2-0 นะครับส่วนปารากวัยก็ชนะชิลี 2-0 ถือว่า ไออุรุกวัยเนี่ยไม่พลิกเพราะโบลิเวียหมูแต่ว่า ปารากวัยเนี่ยพลิกเพราะว่าชิลีนี่ดูตามหน้าเสือเนี่ย ชิลีแข็งแกร่งกว่านะครับและชิลีต่อ 0.25 แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ชิลีแม่งแพ้ปารากวัย 0-2 เลยนะครับแล้วก็เล่นไม่ดีนะฮะ คุณสง่าสวัสดีครับคุณสนแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะฮะแล้วก็คุณสุนิสามาประจำเลยนะครับบอกว่า สวัสดีค่ะคุณสนเมื่อวานงานยุ่งมากเลยไม่ได้แวะเข้ามาก็ไม่มีปัญหานะครับขอบคุณคุณสุนิสาด้วยนะครับก็รับชมอยู่ตลอดนะครับไปดูข่าวกันเลยดีกว่านะฮะไม่เสียเวลานะครับวันนี้หลายท่านอาจจะมีไปทานข้าวนอกบ้านนะครับก็ไปกันเร็วๆนะครับ ไปดูที่เว็บ U12 Sport นะครับก็เป็นเว็บที่ ผมดูแลกับคุณไดเถื่อนนะครับแล้วก็ข่าวสารเนี่ยมั่นคงฉับไวแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับก็เรื่องของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับล่าสุดเนี่ย ถึงแม้จะเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะแต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเตโอกับน้องเดสแบ็กซ้ายตัวหลักเจ็บนะครับทำให้ใช้ลูก้าดีนแบ็กซ้ายเอเวอร์ตันลงแต่ล่าสุดแบ็กซ้ายเอเวอร์ตันแม่งเจ็บอีกแล้วนะครับก็ทำให้ไอเกมเจอโปรตุเกสเดชองแก้ปัญหาด้วยการส่งอาเดียงลาบิโอซึ่งถนัดเท้าซ้ายแต่จริงๆเป็นกองกลางลงไปเล่น ก็อาจจะผลพอเล่นได้แต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับ เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ย ลูก้าอาร์นองเดสเจ็บนะครับในเกมกับฮังการีแล้วก็ลูก้าดีนเนี่ยก็เจ็บ ถึงขั้นอาจต้องถอนตัวเลยนะครับต้องยืนยันจากทางแพทย์อีกทีเขาบอกว่าเดชองอาจจะเอาอาเดียงลาบิโอมายืนครับหรือไม่แน่อาจจะขยับพาสเนลคิมเพนเบ้ ซึ่งถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันเป็นเซนเตอร์มายืนนะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะยังไงแต่ฝรั่งเศสผมว่าไม่มีปัญหาหรอกหรือไม่ก็อาจจะเอาเลโอดูบัวมาเล่นก็ได้นะครับแต่เรื่องใหญ่ของวันนี้เนี่ยคือเรื่องนี้ครับแจ็คกรีลิช คือ ผมว่า กรีลิชเก่งจริงแล้ววิลล่าก็เล็กเกินไปสำหรับเขานั่นแหละแต่ว่าถ้าซิตี้กล้ายื่น100 ล้านนี่ มันก็แพงมากนะครับแต่ว่าวิลล่าก็ขายแล้วแหละถ้า100 ล้านนะฮะเขาบอกว่า ข่าววงในนะครับโดยจิมไว้นี่คือผู้สื่อข่าวของ Talk Sport นะครับบอกว่า แจ็คกรีลิชเนี่ยกำลังไปแมนซิตี้แล้วก็แมนซิตี้ยื่นข้อเสนอ100 ล้านปอนด์อย่างเป็นทางการให้วิลล่าแล้ว นะครับ ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยกรีลิชเนี่ยตกลงกับแมนซิตี้ไม่ยากนะครับ ก็ ก่อนหน้าเนี่ยเป๊ปเคยบอกว่าจะไม่ซื้อกรีลิชหรือแฮร์รี่เคนราคา100 ล้านแต่ก็คือเป๊ปอาจจะ เหมือนกับว่า สับขาหลอกนะครับแต่จริงๆคือถ้าซิตี้ยื่นไปแล้วข่าวมันออกมาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่สื่ออย่าง Talk Sport พูดนะครับมันก็ผมเห็นข่าวนี้มาในช่วงบ่ายๆวันนี้ก็หลายสื่อลงตรงกันนะผมว่ากรีลิชน่าจะไปแมนซิตี้นะครับเขาบอกว่า แมนซิตี้เนี่ยจะได้ตัวกรีลิชหลังจบศึกยูโรนะครับหรือเป๊ปมองว่าน่าจะ เป็นการลงทุนที่ดี ในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็คว้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็ทุกวันนี้เป๊ปก็ขาดแค่แชมเปี้ยนลีกนะครับ นอกจากนั้นซิตี้จะปล่อยตัวอย่างเบร์นาโดซินวา เกเบรียลเชซุส ริยาดมาเลสแล้วก็ลาปอออกไปรวมถึงสเตอร์ลิงเพื่อที่จะลงทุน ผมว่ากรีลิชซิตี้น่าจะได้แน่ๆ อยู่ที่ว่าเคนจะได้เพิ่มหรือเปล่า แต่ว่ากรีลิชน่าจะได้นะครับก็โหยินดีกับแฟนบอลแมนซิตี้ล่วงหน้าเลยถ้าดีลนี้แม่งมาจริงนี่ ทีมไหนจะไปลุ้นแชมป์กับซิตี้บอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของลิเวอร์พูลบ้างนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่เกี่ยวกับยูโรหน่อยก็ เฮนโดนะบอกว่าเจอร์เก้นคล็อป ส่ง message มาหานะฮะ ก็เฮนโดโดนโจมตีเยอะนะสำหรับความไม่ฟิตแล้วก็ฟอร์มในยูโร ล่าสุดเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปบอกว่า ส่งข้อความมาหาเฮนเดอร์สันนะครับ แล้วบอกว่า หลายคนรักเฮนโดแล้วก็อยากให้แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยที่ไม่ได้มีทีมเชียร์ในยูโรเนี่ยให้มาส่งใจเชียร์เฮนโดและทีมชาติอังกฤษ แล้วก็ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยส่งอีโมจิรูปหน้ายิ้มมาให้เพราะว่า อังกฤษจะเจอกับเยอรมันซึ่งเยอรมันก็เป็นทีมชาติของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยเจอกันแหละแต่ผมไม่รู้ว่าเฮนโดจะได้ลงเกมที่อังกฤษจะเจอเยอรมันหรือเปล่านะเพราะเฮนเดอร์สันก็มีปัญหาเรื่องความฟิตนะครับแต่ก็หยอกล้อกันเล่นตามภาษาเจ้านายลูกน้องนะครับเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นเยอรมันเฮนโดเป็นอังกฤษนะครับ ส่วนราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์นะครับหลายคนลืมกันหรือยังก็ น่าจะเป็น อดีตนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับหรือเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ บอกว่าตัวเองมีส่วนให้สเปนเข้ารอบจริงเหรอ ฟานเดอร์ฟาร์เหงาช่วงนี้เลยแบบมาขิงอะไรอย่างนี้ก็เขาบอกว่า สเปนทำผลงานได้น่าผิดหวังใน2นัดแรกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเสมอสวีเดนเสมอโปแลนด์ แต่ว่าวันที่สเปนชนะสโลวาเกีย 5-0 เนี่ย ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์บอกว่า ดูเหมือนคำพูดของผมจะกลายเป็นแรงกระตุ้นให้สเปนนะเพราะว่าคืนนี้เล่นกันได้ดีเลยขอแสดงความยินดีด้วยอ๋อก็เหมือนก่อนที่สเปนจะเตะกับ ทางด้านสโลวาเกียฟานเดอร์ฟาร์บอกว่าเอ้ยนักเตะอย่างโกเก้หรือแบบแต่ละคนในทีมชาติสเปนชุดนี้เนี่ย เล่นได้ไม่ดี เท่ายุคที่สเปนมีอิเนสตาหรือว่าพวกทางด้านกับชาบี้แอนนันเดสนะครับ ก็เลยมันเป็นเหมือนไฟกระตุ้นที่ทำให้นักเตะสเปนมาฮึดแต่ผมว่าไม่เกี่ยวอ่ะฟานเดอร์ฟาร์แม่งมาเคลมเครดิตแบบนี้น่าจะ อยากจะหิวแสงเหรอฟานเดอร์ฟาร์หิวแสงอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเหมือนฟานเดอร์ฟาร์ไปวิจารณ์ว่าพวกโกเก้พวกนักเตะสเปนชุดนี้มันไม่เก่งเหมือนยุคชาบี้ยุคเอเนสตาอะไรเงี้ยนักเตะสเปนมันเลยเค้นฟอร์มผมว่าไม่เกี่ยวหรอกสเปนมันต้องชนะเพื่อที่จะเข้ารอบนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของโชเซ่มูรินโญ่เอานี้ดีกว่า น่าจะพูดถึงมากกว่าฟานเดอร์ฟาร์เดี๋ยวนี้เริ่มเอา มูรินโญ่ว่าอังกฤษจะเล่น3เซนเตอร์ตอนเจอเยอรมันก็เป็นการอ่านใจเซาเกตของมูรินโญ่นะครับเขาบอกว่า มูรินโญ่บอกว่าเซาเกตอาจจะใช้แม็กควายจอห์นสโตนแล้วไทรอนมิงยืน3เซนเตอร์ในเกมกับ เยอรมันก็เป็นไปได้นะเพราะเยอรมันเล่น 3-4-2-1 ก็พูดง่ายว่าจะเล่นระบบเดียวกันชนกันนะจะได้แบบถ้าเกิดอังกฤษเล่น 4-2-3-1 ถ้าเกิดเจอระบบ 3-5-2 หรือ 3-4-2-1 ระบบ 4-2-3-1 มันจะเป็นรองนะเพราะตรงกลางมันจะน้อยกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเล่น 4-5-1 กองกลางมันจะมี5คน ถ้าเกิดเล่น 4-2-3-1 ตรงกลางมันอาจจะแบบ อย่างตัวรับก็จะมีแค่2คนก็จะดูเป็นรองนะครับเพราะฉะนั้นก็มูรินโญ่เลยมองว่า ถ้าเกิดคุณมีนักเตะในทีมถึง26คนคุณจะเป็นต้องกล้าเสี่ยงต้องกล้าเดิมพันต้องใช้งานนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บ เกมกับสาธารณเช็กเนี่ยอังกฤษเล่นด้วยความมั่นใจนะครับมีความนิ่งแล้วก็ฉลาด เพราะฉะนั้น ไม่แปลกใจถ้าจะเห็นเกมเจอเยอรมันเนี่ย ซึ่งเยอรมันมีตัวรุกอย่างฮาแวร์ตมุลเลอร์แซดนาบี้อังกฤษต้องใช้กองหลัง3คนเพื่อที่จะประกบแบบตัวตัวเพราะฉะนั้นเยอรมันเล่นหน้า3เนี่ยถ้าอังกฤษเล่นหลัง3ก็น่าจะแบบเหมือนประกบกันพอดีนะครับก็มูรินโญ่ ให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport นะครับสื่ออังกฤษ อ่ะนั่นก็คือเรื่องราวของ ยูโรที่วันนี้ไม่มีเตะแต่ก็ยังมีข่าวนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็มีเรื่องของอิตาลีนะครับอิตาลี นี่ตอนนี้แฟนบอลชาวไทยเราหลายคนปันใจเชียร์นะเพราะว่า พูดง่ายว่าเล่นดีมากนะครับ บอกว่าอิตาลีมีข่าวดีเพราะว่าคิเอลินี่หายเจ็บ อิตาลีนี่ฟอร์มดีนะแต่ก็ต้องชมกองหลังด้วยที่ยังไม่เสียประตูนะครับ เขาบอกว่าคิเอลินี่กลับมาซ้อมแล้วนะครับแต่ว่าฟลอเรนซี่ ยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ฟลอเรนซี่ผมว่าไม่ใช่ตัวสำคัญมากอ่ะมันยังมีดิลอเรนโซซึ่งก็เก่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าคิเอลินี่ควรจะจับคู่กับโบนุชชี่เพราะว่า มันก็เป็นคู่เก่าเข้าขากันอยู่นะครับ นอกจากนั้นก็มีข่าวของ ทางด้าน แรชฟอร์ดนะครับก็ พอต้องไปเล่นยูโรก็เลยไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้พักผ่อนเนี่ยก็เลยอาจจะต้องพลาด ลงสนามให้แมนยูช่วงต้นซีซั่นนะครับ ส่วนเรื่องของสเตอร์ลิงเนี่ยบอกว่า ต้องการโชว์ฟอร์มสุดยอดเหรอมึงเล่นให้ดีก่อนนะแต่ยังไงเซาเกตน่าจะใช้ลงสนามอยู่แล้วนะครับ ก็มีหลายท่านนะไปแซวว่านักเตะอังกฤษเนี่ยมีนามสกุล พูดง่ายว่า3พยางค์อ่ะ คาลัมฮัตสันโอดอยเจมส์วอร์ดพาวแต่สเตอร์ลิงนี่ก็3พยางค์นะ ลาฮิมเซาเกตสเตอร์ลิงอะไรเงี้ยแบบแซวว่าเป็นลูกรักเกเรตเซาเกตอ่ะนะครับ อันนั้นก็คือข่าวของ U12 Sport นะครับที่วันนี้เอามานำเสนอนะครับใครเข้ามาดูช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับ คุณดักแด้บอกแมนซิตี้จะเอากรีลิชและเคนจริงไหมครับจริง แต่ผมนึกว่าซิตี้น่าจะมีงบสัก100 ล้านน่ะเพราะว่าตอนแรกข่าวมันตีว่าซิตี้ยื่น100 ล้านให้แฮร์รี่เคน ให้สเปอร์พิจารณาแต่ว่าสเปอร์ไม่ขาย แมนซิตี้ก็เลยเบนเป้ามายื่น100 ล้านให้กรีลิชไปที่วิลล่าแต่วิลล่าน่าจะขายนะครับก็เลยผมว่าซิตี้น่าจะได้กรีลิชแน่ๆ ส่วนเคนเนี่ยผมว่าซิตี้อาจต้องขายพวก ตัวที่แบบอยากปล่อยก่อนพวกสเตอร์ลิงพวกเชซุสพวกลาปอกอ่ะ แล้วถ้าได้เงินก้อนนั้นมาก็อาจจะยื่นซื้อแฮร์รี่เคนอีกทีนะครับเพราะนั้นแฮร์รี่เคนผมว่า 50-50 แต่ว่ากรีลิชผมว่าเสร็จแมนซิตี้นะครับ ส่วนคุณจรณดานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะคุณสนมาทักทายคืนนี้ไม่มีบอลจะเหงาพรุ่งนี้รอเชียร์อิตาลี ก็ถือว่า เมื่อคืนเนี่ยได้พักผ่อนนะครับไม่น่าเหงาน่าจะได้เหมือนกับพักผ่อนชาร์จแบตเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีบอลแล้วนะครับพี่เดือนนะฮะพรุ่งนี้ก็มีเกมยูโรแล้ววันเสาร์นะครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะรอเชียร์อิตาลีใช่พรุ่งนี้อิตาลีลงนะครับซึ่งก็ดูแล้วอิตาลีน่าจะเป็นงานไม่ยากได้ชนะได้นะครับ คุณจรัญดาบอกว่าปืนมีข่าวดีบ้างไหมครับมีนะครับวันนี้ผมเคยเล่าข่าวปืนหน่อยก็ อาร์เซนอล คืออาร์เซนอลน่ะเป็นข่าวกับเบนไวท์นะครับอีกตัวหนึ่งคือโลคองกากองกลางของอันเดอร์เลชเป็นเบลเยียม คนนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่าใกล้ได้แล้วเพราะว่าก็ไม่ได้มาจากทีมใหญ่นะครับราคาไม่แพงเป็นกองกลางตัวลุกผิวสี แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮาคือเบนไวท์ของไบรตันนะครับกองหลังทีมชาติอังกฤษชุดยูโรเนี่ยแหละ อาร์เซนอลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วแล้วก็ เสนอราคาให้ไบรตัน50 ล้าน ไบรตันเนี่ยต้องการ50 ล้านแต่อาร์เซนอลให้45บวก5คือเงินสด45แล้วก็ add-on เงื่อนไข5 ล้านก็เลย ผมว่าเป็นผมเป็นไบรตันก็ต้องรีบขายอ่ะเบนไวท์มันก็จริงๆคือก็ไม่ได้เป็น big name อะไรอ่ะนะครับแล้วก็ อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอมาถึงขนาดนี้ก็ต้องขายเขาบอกว่าอาร์เซนอลจะได้เบนไวท์หลังจบยูโรนะครับ ก็50 ล้านผมว่าไม่ถูก แพงนะฮะแต่ก็ ถ้าเข้ามาแล้วมันดีกว่าเซนเตอร์ที่มีอยู่ยังทั้ง โฮลดิ้งแชมเบอร์ บาโบมารีก็น่าสนใจนะครับเบนไวท์นะฮะนี่คือข่าวที่อาร์เซนอลอาจจะได้ผู้เล่นเพิ่มนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูข้อความต่อนะครับไปดูเว็บต่างประเทศกันหน่อยนะครับไปดูที่ BBC วันนี้ BBC อังกฤษเล่นเรื่องอะไรบ้างนะครับ BBC บอกว่า ก็น่าจะเรื่องของยูโรรอบ 16 ทีมรอบน็อกเอาท์นะครับ Hunt for latest and build up to start of Euro 2020 last 16 ก็ เวลจะชนกับเดนมาร์กนะครับตามรูปก็เหมือนกับ BBC ก็พยากรณ์ว่าแต่ละคู่อะไรจะเป็นยังไงนะครับพรุ่งนี้เวลเจอเดนมาร์กนะครับ ผมว่าเวลไม่แพ้นะ เพราะว่าเวลมันเป็นทีมรับดีแล้วก็สวนกลับได้พูดง่ายว่าเล่น แท็กติกน่าจะเข้าทางเวลนะเดนมาร์กต้องเดินหน้าแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอีกคู่หนึ่งอิตาลีเจอออสเตรียคู่นี้ผมคิดว่าทั่วโลกน่าจะมองตรงกันอ่ะผมว่าออสเตรียต้านอิตาลีไม่อยู่อยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีบอกวิลล่า determined to keep 100 million pounds rate Grealish amid interest for Man City อ่ะก็บอกว่าวิลล่าเนี่ยต้องการ100 ล้านปอนด์นะเป็นค่าตัวแจ็คกรีลิชถ้าแมนซิตี้จะเอาก็ผมว่าซิตี้มีเงินนะครับเพิ่งตีมา10นาทีโอ้แล้ว BBC ตีอย่างนี้น่าจะน่าเชื่อถือนะครับเพราะนั้นปีหน้าเห็นกรีลิชใส่สีฟ้าแน่นอนนะฮะ Spain striker Morata reveal family threat during Euro 2020 โอ้ พอล่าสุดโมราต้าแม่งคือเป็นทัวร์นาเมนต์แจ้งดับของโมราต้าจริงๆอ่ะยูโร 2020 นะครับ ยิงจ่อๆไม่เข้าจุดโทษไม่เข้ายิงแป๊กยิงออกนะครับเขาเลยบอกว่า ล่าสุดโมราต้าต้องจ้างหน่วยการ์ดดูแลครอบครัวนะโอ้โหน่าจะแบบ แต่มีแฟนบอลที่เสียหายเพราะโมราต้าเนี่ยโกรธแค้นนะครับแต่จริงๆโมราต้าควรทำได้ดีกว่านี้นะครับ นูโน่ leading contender for Tottenham manager's job ก็เขาบอกว่าสรุปสเปอร์แม่งแห้วหมดเลยนะครับติดต่อไปที่ใครติดต่อไปนูนไปติดต่อไปนาเกลสมันนาเกลมันไปบาเยิร์นติดต่อคอนเต้คอนเต้ไม่มา ติดต่อกัตตูโซ่กัตตูโซ่ไม่มาสุดท้ายเขาบอกว่านูโน่เอสปริโตซานโตนะอดีตโค้ชวูฟเต็งที่จะคุมสเปอร์ผมว่าถ้าสเปอร์ได้นูโน่มา ไม่ work นะครับนูโน่เป็นโค้ชเกมที่เล่นเกมรับอะนะฮะ แล้วก็มีเรื่อง why Wales will take on unfamiliar role against Euro Hero Denmark ก็ เขาบอกว่าเหตุผลที่เวลจะผ่านเดนมาร์กเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ผมว่าเวลมีนักเตะเกรด A อย่างเกเรตเบลถึงแม้ร่างกายจะ drop ไปแต่ก็ยังเป็น big name อยู่นะครับ UEFA investigating potentially discriminatory incident at เยอรมันฮังการีเกมก็ เกมระหว่างเยอรมันฮังการีเขาบอกว่าก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยูฟ่าอาจจะเข้ามาสอบสวนนะครับ Former Dortmund boss Favre out of running for Palace job ก็ดูเซียงฟาฟนะอดีตโค้ชดอร์ทมุนด์ปฏิเสธไม่ยอมมาคุมพาเลซ ผมว่าก็เหมาะสมแล้วนะเพราะลูเซียงฟาฟดีกรีเขาคุมอย่างดอร์ทมุนด์มาแล้วเคยคุมทีมอย่างนิสเคยคุม อะไรอะแฮร์ธ่าเบอร์ลินเงี้ยมันใหญ่กว่าพาเลซอะไรเงี้ยก็เลยพอลูเซียงฟาฟเนี่ยต้องการงานที่ใหญ่กว่านี้ก็ปฏิเสธพาเลซนะครับ คาวานี่ score at Uruguay beat Bolivia in Copa America ก็มาเช้าคาวานี่ยิงได้นะครับ อันนั้นคือจากสื่อ BBC มานำเสนอนะครับข่าววันนี้นะครับในวงการฟุตบอล ไปดูเรื่องการซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับ Transfer Center ก็หลักๆวันนี้น่าจะกรีลิช Day นะครับ ก็บอกว่า สกายสปอร์ตบอกว่าเลโอเนลเมสซี่ To sign new Barca deal and Jack Grealish set for 100 million pounds Man City move ก็เมสซี่ต่อสัญญาบาร์ซ่าก็ น่าจะตามน้ำนะไม่น่าจะย้ายละเมสซี่นะครับส่วนกรีลิชกับซิตี้ก็ ตอนนี้ทุกสื่อตีตรงกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะ BBC Sky Sport เพราะฉะนั้นก็น่าเป็นข่าวจริงอะนะครับ แล้วก็มีบอกว่า what happening at Palace ก็ตอนนี้เนี่ย Palace ไม่มีโค้ชนะครับเพราะว่าลอร์ซันเลิกคุมนะครับ กลับไปเลี้ยงหลาน แล้วก็โค้ชอย่างลูเซียงฟ้าปฏิเสธแฟรงค์แลมพาร์ดก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะมาหรือเปล่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยอีก2ตัวเต็งที่เป็นชาวอังกฤษ ผมว่าแลมพาร์ดกับพาเลตน่าสนใจนะหรือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยที่เคยคุมบอลมัดก็น่าสนใจนะครับอันนี้ยังไม่แน่นอน ส่วนลูเซียงฟาร์ไม่มาแน่นะครับนูโน่เอสเปริโตซันโตอาจจะไปสเปอร์ก็สรุปคือพาเลตยังไม่ได้โค้ชนะครับสกายสปอร์ตแต่พยายามบอกว่าอย่างนั้น ส่วนล่าสุดตอนทุ่ม26 no offer for Varane นะครับก็ เปเรสประธานมาดริดบอกว่ายังไม่มีทีมไหนยื่นซื้อราฟาเอลวารานนะครับก็ พูดง่ายว่าเปเรสมันอยากเก็บวารานไว้ก็ต้องปิดข่าวหรือไม่ก็แบบปฏิเสธไปก่อนนะครับจนกว่าวารานจะงองแงแต่เพื่อจะย้ายทีมอะไรแบบเนี้ยซึ่งวารานก็มีข่าวกับทั้งแมนยูทั้งเชลซีนะStriker still Villa top target นะครับก็นักวิจารณ์เขาบอกว่า วิลล่าเนี่ยต้องการกองหน้าตัวเป้าเป็นเป้าหมายหลักนะครับ แต่วิลล่านี่ถ้าเสียกรีลิชไปแล้วได้100 ล้านนี่ก็น่าสนใจนะว่าจะเอามาซื้อใครแทนนะครับ ก็เรื่องของกรีลิชวันนี้มีเยอะมาก Arsenal in advance talk for 50 million pounds ไว้ก็ Arsenal ใกล้จะได้เป็นไว้50 ล้าน Man City in advance Sancho talk ส่วน แมนยูมีโอกาสได้ซานโช ปารีส to beat Chelsea to Hakimi ก็ปารีสอาจจะได้อาชาฮาคิมี่นะครับ แล้วก็ลูเซียงฟ้าไม่คุมพาเลตนะครับนอริชอยากยืมกิลมอร์ผมว่าเชลซีไม่น่าปล่อยอ่ะกิลมอร์พร้อมเล่นในเชลซีชุดใหญ่แล้วนะครับ มิลาน target เชลซี trio นี่เล่าไปแล้วมิลานก็อยากได้พวก ซีเยกอยากได้พวก ติมูเอบากาโยโกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ but City why not be stopped ก็เรื่องเดิมครับกรีลิชมีโอกาสไปแมนซิตี้นะครับ วิลล่า open กรีลิช talk ก็ ตีมาตอน 5:30 บอกว่าวิลล่าเริ่มรับฟังข้อเสนอซื้อกรีลิชจากแมนซิตี้นะครับ ดามสการ์ด on Barca radar ก็ ไมเคิลดามสการ์ดนะครับ ตัวรุก playmaker ของเดนมาร์กชุดยูโรคือได้โอกาสลงสนามเพราะว่าอีริกเซนเจ็บนะอีริกเซนไปวูบนะครับก็เลยพูดง่ายว่าเล่นไม่ได้แล้วดามสการ์ดของซามโดเรียก็เลยได้เล่น แล้วฟอร์มดีนะครับเขาเลยบอกว่าบาร์ซ่าอาจจะสนใจ มิเคลดัมการ์ดนะครับแต่ผมว่าดัมสการ์ดยังไม่ดังอ่ะบาร์ซ่าอาจจะไม่จริงจังหรอกมั้งนะฮะนี่ก็คือเรื่องของมีลิเวอร์พูลนิดนึง ฟิลิปวิลเลียมส์ to leave Liverpool นะครับ ก็เขาบอกว่า แนทฟิลิปไงนะกองหลังจำเป็นของลิเวอร์พูลฤดูกาลที่แล้วที่ ฟานไดโกเมสมาติปเจ็บเนี่ยอาจจะต้องโดนขายออกเขาบอกว่าไบรตันสนใจอยากได้แนทฟิลิปนะครับ ส่วนลิสวิลเลียมนี่ก็ผมว่าฝีเท้ายังไม่ดีพอนะครับน่าจะโดนปล่อยเนโก้วิลเลียมก็ด้วยนะฮะ เขาบอกว่าเนโก้วิลเลียมเนี่ยแบ็คขวามีวิลล่ามีลีดมีซัมตันสนใจนะครับ ส่วนนี้ก็อันเก้ปอสเซโคกูเนี่ยถ่ายรูปเปิดตัวคุมเซลติกอย่างเป็นทางการนะครับอดีตกุนซือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ อ่ะนั่นคือเรื่องย้ายทีมเรื่องข่าวคราวซื้อขายวันนี้นะครับใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันนะครับโปรแกรมบอลวันนี้ต้องบอกว่าเบาๆนอนได้นอนนะฮะเพราะว่าเผื่อเก็บแรงเอาไว้ดูยูโรพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ วันนี้แต่ถ้าใครยังเป็นนักสู้ก็ยังมีโปรแกรมลีกรองๆนะครับวันนี้โคปาอเมริกาก็ไม่มีนะครับ วันนี้เนี่ยหลักๆเลยคือคนไทยเราก็น่าจะเอาใจช่วยสโมสรไทยดู AFC Champions League นะฮะ ราชบุรีเจอยะโฮนะครับจากมาเลโอ้โหเหมือนดาร์บี้แมตช์เลยไทยกับมาเลนะครับคู่นี้เตะ 3 ทุ่มนะครับอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็ 5 ทุ่มนะครับ ชลบุกฮุนไดสโมสรใหม่ของ สัสลักษณ์ไหประโคนนะครับแชมป์เคลีกจะเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ 5 ทุ่มน่าดูมากผมว่าคู่ชุนบุกกับฮุนไดเชียงรายน่าดูนะครับ แล้วนอกนั้นมีลีกนอร์เวย์นะครับซาบบอกไวกิ้งลิวสตอมโลเซนบอกนะครับบอลไอร์แลนด์นะครับบอล ไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็เมเจอร์ลีก ผมให้แบบนี้ดีกว่า ทีเด็ดวันนี้เนี่ยเบาๆนะฮะใครไม่เชียร์ได้ก็ดีนะแต่ถ้าใครอดใจไม่ไหวก็ ผมมองไปที่ ไวกิ้งนะครับผมว่าไวกิ้งไม่น่าแพ้ซาบบอกนะครับ แล้วก็นอร์เวย์คู่หนึ่งนี่ลิวสตอมกับโลเซนบอกผมชอบ โลเซนบอกนะครับลิวสตอมฟอร์มไม่ไหวเลยโลเซนบอกนอกบ้านก็ไม่ได้แย่นะครับผมว่า บอลนอร์เวย์น่าเชียร์2ทีมเยือนนะครับไวกิ้งกับโลเซนบอกนะครับ ส่วน AFC Champions League เนี่ยผมชอบยาโฮ ผมว่าราชบุรีไม่ค่อยไหวกับทัวร์นาเมนต์ AFC Champions League นะครับเกมแรก ก็แพ้นะครับส่วนยะโฮเนี่ยนะที่แล้วแพ้ทีมเจลีกก็จริงนะครับแต่ว่าเล่นดีผมว่าน่าเชียร์ยะโฮนะครับ ส่วนชุนบุกกับเชียงรายเนี่ยชุนบุกต้องยิง2ผมว่าไม่ได้นะเชียงรายเนี่ยมีประสบการณ์ในรายการนี้แล้วมักจะต้านได้ดีเต็มที่ก็แพ้เม็ดเดียวผมว่าเชียร์เชียงรายดีกว่าไม่น่าแพ้ชุนบุกขาดหรือดีไม่ดีมีมุมเสมอหรืออาจจะพลิกถึงชนะก็ได้นะครับเพราะเชียงรายชุดนี้เล่นกันมานานเล่นกันเป็นระบบนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมบอลวันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนลีก AFC แชมเปี้ยนลีกให้เชียร์เชียงรายกับยะโฮนะครับ ส่วน บอลนอร์เวย์เชียร์ไวกิ้งกับโรเซนบอร์กนะครับนั่นก็คือโปรแกรมฟุตบอลของวันนี้นะครับแล้วก็ ฝากเพจ U12 Sports ใน Facebook ด้วยนะครับ เอามาดูข้อความกันนิดนึงก่อนจะลากันไปนะฮะ คุณสุภัทราบอกว่าสวัสดีค่ะ แชร์ละ5กลุ่มขอบคุณมากนะครับ คุณจรณดาบอกว่าตอนนี้อาการที่ฉีดยามาไม่มีอะไรเลยแค่ตึงๆแขนนิดๆถ้าคุณสนยังไม่ฉีดยาแนะนำให้ไปฉีดเพื่อความปลอดภัยก็ขอบคุณคุณจรณดานะครับที่แจ้งมาก็ อาการไม่มีอะไรก็ดีมากนะครับผมยังไม่ฉีดแต่ผมมีกำหนดแล้วนะผม มีนัดจองวัคซีนที่โรงพยาบาลแล้วเดือนหน้านะครับก็อีกแค่อาทิตย์เดียวนะครับก็จะฉีดวัคซีนเหมือนกันใครที่ยังไม่ฉีดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ คุณสุวัฒราบอกว่าวันนี้มีทีเด็ดบอลไอร์แลนด์ไหมคะ บอลไอร์แลนด์เหรอ บอลไอร์แลนด์ บอลไอร์แลนด์ผมให้นี่แล้วกัน บอลไอร์แลนด์ผมให้ บอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่น ดันด็อกเดอรี่ แชมร็อกด็อกเคดา ฟินฮาร์ฟลองฟอร์ดวอเตอร์ฟอร์ดเซนต์แพทริก ผมให้เดอรี่ซิตี้แล้วกันผมรู้สึกว่าดันด็อกเดี๋ยวนี้ไม่เก่งแล้วนะครับแล้วก็ต้องมาชนะเดอรี่แล้วราคามันต่อน้อยแค่ครึ่งควบผมไม่เชียร์เดอรี่นะผมว่าเดอรี่มีดีพอจะมายันเสมอนะฮะ ส่วนคู่แชมร็อกโรเวอร์กับด็อกเคด้าด็อกเคด้าคือน้องใหม่เพิ่งขึ้นชั้นมาจากลีกรองแชมร็อกคือทีมระดับท็อปของประเทศผมว่าแชมร็อกน่ายิงได้ถึง2นะครับให้เชียร์แชมร็อกนะฮะไอร์แลนด์ฝากไว้2คู่นะครับ ตามที่คุณสุภัทราถามเลยนะครับ ส่วนคุณเกียงศักดิ์บอกว่า วันนี้โปรแกรมออกถึง2ลีกใหญ่บุนเดสลีกากับลีกเอิงคู่เปิดหัวกัดบักบาเยิร์นดอร์ทมุนด์แฟรงก์เฟิร์ตลีกเอิงเนี่ยมี น้องใหม่หน้าเก่าอย่างทรัว บุนเดสลีกา2ก็เปิดหัว ชาวเก้ฮัมบูร์กอ๋อก็บุนเดสลีกา2นี่เป็นทีมจากทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสตกลงไปแล้วเจอกันเองนะครับชาวเก้ฮัมบูร์กนะฮะ เพราะฉะนั้นผม ก็สรุปคร่าวๆว่าสรุปคือบุนเดสเนี่ยคู่ใหญ่กัดบักกับบาเยิร์นเจอกันตั้งแต่นัดแรกอ่ะก็มันแน่นอนนะครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์เจอแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะก็ทีมใหญ่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณเกียงศักดิ์บอกมาใครสนใจ โปรแกรมบุนเดสก็ไปหาดูได้นะครับประกบคู่อะไรออกมาเรียบร้อยแล้วนัดเปิดสนามนะครับ คุณสุเนศบอกขอชนะคู่ราชบุรีผมว่าน่าเชียร์ยะโฮเพราะว่าผมดูยะโฮนัดที่แล้วอ่ะ เล่นดีนะครับแล้วแพ้รู้สึกแพ้ คือแพ้ทีมจากเจลีกแค่เม็ดเดียวอ่ะแล้วแบบเล่นดีมากผมว่ายะโฮแข็งแกร่งกว่าราชบุรีนะครับอันนี้ต้องยอมรับตามตรงนะไม่ใช่ไม่เชียร์ทีมจากไทยนะครับเชียร์ทีมจากไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าผมว่ายะโฮดีกว่าราชบุรีนะครับอันนี้คือทัศนะของผมนะครับ อ่ะวันนี้ครบถ้วนนะครับทั้งข่าวจากเว็บ u12sports.net นะครับแล้วก็ข่าวต่างประเทศอย่าง BBC แล้วก็ Sky Sport นะครับเรื่องซื้อขายอะไรก็เล่าหมดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะครับใครดูย้อนหลังก็กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ วันนี้พักผ่อนกันนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเชียร์ก็มี FC แชมเปี้ยนลีกให้เชียร์ รวมถึงยูโรเนี่ยกลับมาเตะพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์มี2คู่นะครับอิตาลีกับทีมอย่าง พรุ่งนี้ก็มีอิตาลีลงสนามแล้วก็เดนมาร์กเวลส์นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกท่านที่มาคอมเมนต์คุยกันนะครับลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ